ทางด้านเมืองพัทยานะคะ นายกเมืองพัทยาค่ะ พร้อมเปิดสถานบริการถึงตีสี่ยึดโซนนิ่งเดิมเป็นหลักนะคะ นอกเขตเนี่ยยังไม่ได้ค่ะ นายปรเมศ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาค่ะ ก็ได้กล่าวถึงความพร้อมของเมืองพัทยาที่จะเปิดสถานบันเทิงถึงตีสี่โดยได้มีการประชุมร่วมกันกับตำรวจภูธรภาคสองและผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนายอำเภอบางละมุงในการรับนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่จะเปิดสถานบริการถึงตีสี่ซึ่งเมืองพัทยาก็จะยึดโซนนิ่งเดิมนะคะก็คือบริเวณถนนสายสามเข้ามา ห้าสิบ เมตรนะคะไปฝั่งทะเลไปถึงวงเวียนปลาโลมาจนไปถึง Walking Street พัทยาค่ะที่จะสามารถเปิดได้ถึงตีสี่นอกนั้นก็ยังเหมือนเดิมค่ะตามกฎหมายของสถานบริการเดิมทางเมืองพัทยาก็ได้เตรียมความพร้อมในการจัดนิทรรศการในด้านของความปลอดภัยและทรัพย์สินของประชาชนนะคะส่วนในเรื่องของการ ปิดตีสี่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะต้องมีการดูแลนักท่องเที่ยวนะคะส่วนเมืองพัทยาก็ให้มีการสนับสนุนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเพื่อคอยดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวในสถานที่เที่ยวในโซนนิ่งด้วยนะคะทั้งนี้ค่ะเมืองพัทยายังเห็นด้วยกับการเปิดสถานบันเทิงถึงตีสี่ที่อยู่ในโซนนิ่งเท่านั้นนะคะเมืองพัทยาก็ได้มีการรับเรื่องร้องเรียนนะคะในการใช้เสียงก่อให้เกิดความรำคาญกับประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้กับสถานบันเทิงทางเมืองพัทยาก็ได้ร่วมกันทำงานนะคะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีการออกตรวจสอบส่วนในเรื่องของเมาแล้วขับค่ะนักท่องเที่ยวทุกคน ควรใช้บริการรถสาธารณะนะคะหรือว่าให้เพื่อนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นคนขับซึ่งส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็จะใช้บริการรถสาธารณะหรือว่าเดินเที่ยวแต่จะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะที่ขับรถซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมีด่านนะที่คอยตรวจเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ